มหาสารคามเขต 1เรื่อง เจตจำนงสุจริตในการปฏิบัติงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1ข้อ 1ด้านการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่นเต็มความสามารถ และร่วมกันต่อต้านพฤติกรรมการเลือกรับเงินทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นๆในช่วงเทศกาลหรือวาระสำคัญต่างๆ 2. การใช้งบประมาณ จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี เผยแพร่อย่างโปร่งใส ใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่า ไม่เอื้อประโยชน์แก่ตนเองหรือพวกพ้อง การเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตาม ระเบียบ 3. การใช้อำนาจมอบหมายงาน ประเมิน ผลการปฏิบัติงาน คัดเลือกบุคลากร เพื่อปฏิบัติงานอย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติอย่างถูกต้องและชอบธรรม 4. การใช้ทรัพย์สินของราชการ สร้างความตระหนักให้กับบุคลากรในการใช้ทรัพย์สินของทางราชการ เพื่อประโยชน์ในราชการ กำกับติดตาม ตรวจสอบการใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการแก้ไขปัญหาการทุจริต ส่งเสริมให้องค์กร ร่วมกันต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิด แก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างเป็นรูปธรรม 6. ด้านคุณภาพการดำเนินงาน ส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดให้บริการแก่ผู้มาติดต่อหรือผู้มีส่วนได้เสียได้ยึดหลักตามมาตรฐานอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลใดกลุ่มหนึ่ง 7. ด้านประสิทธิภาพการสื่อสาร จัดทำข้อมูลเผยแพร่ต่อสาธารณชน ผ่านช่องทางที่หลากหลาย สามารถเข้าถึง ได้อย่างง่าย 8. การปรับปรุงระบบการทำงาน นำเทคโนโลยี ในการดำเนินงาน พัฒนาระบบปรับปรุงการปฏิบัติงานพร้อมทั้งเสริมสร้าง ภาพลักษณ์ให้มีความโปร่งใส สร้างความเชื่อถือเชื่อมั่นให้กับผู้รับบริการ 9. ด้านการเปิดเผยข้อมูล เป็นการเผยต่อสาธารณชนให้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานข่าวประชาสัมพันธ์ และการส่งเสริมความโปร่งใสในการบริหารงาน และ 10. การป้องกันการทุจริต เปิดเผยผลการดำเนินงานให้สาธารณชนได้รับทราบ จึงประกาศและถือปฏิบัติโดยทั่วกัน ประกาศณ วันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นายสุภาพ วงศ์สามารถ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 1